สวัสดีครับ แล้วก็มาอยู่กับช่อง JChannel นะคะวันนี้นะครับเราจะมารีวิวธงจักรีกันนะครับ ลักษณะนะครับก็คือเป็นรูปจักรีสีแดงนะครับ อยู่ตรงกลางผืนธงสีเหลืองธงนี้มันเป็นธงจัตุรัสสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เออขออภัยครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ นะครับผม ก้อนนี้นะครับ ขนาดเบอร์8นะครับไซส์ใหญ่เลยอันนี้ ผ้ามันจะเป็นผ้าเก่าๆนะครับ มันโบกยากมากเลยนะครับ นี่พัดลมเบอร์สูงสุดแล้วนะคะ มันก็ไม่ขึ้น ก็ขออภัยนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ก็จะมีลวดลายบนจักรีค่อนข้างโอเคนะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ ก็ช่องที่รู้จักนะครับ ก็มีธงจักรีมาแล้วหนึ่งคนเท่าที่เห็นมานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็มีแค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ